ลงวันละสิบทำไมเหรอครับ ลงครั้งหนึ่งได้สองเพชรครับสิบรอบได้ยี่สิบเพชร เอายี่สิบเพชรไปต่อยอดลงดันอื่นได้ตังค์อีก ทำอย่างนี้ทุกวันรวยแน่นอน จุบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money, then I don't accept.
อันนี้สำหรับดัน เอ่อเจ็ดสิบนะครับ ชื่อดันว่า Ruina Station เข้ามาข้างในเนี่ย มองซ้ายก่อนเลยนะครับ มันจะมีกล่องซ่อนอยู่ อันนี้คือกล่องแรก เดี๋ยวผมจะเล่าเทคนิคการลงให้ฟังเรื่อยๆ แนะนำว่ามอนไม่ตีไม่เป็นไร แต่กล่องควรตี เพราะเคยมีคนอ้างว่าสามารถ drop board drop มอไซค์ได้จากกล่องเหล่านี้ด้วย แล้วก็พอไอ้นี่แล้วตีกล่องแรกแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จนมาถึงบอสเลย ตรงนี้ก็ ไม่ต้องคิดอะไรมาก กับบอสก็ซัดได้เลยครับ ได้กล่องแล้วก็พอไปต่อ เข้ามาข้างในต่อนะครับ แล้วก็มันจะมีทางขวามือนะครับ ตรงนี้ กล่องที่สองจะอยู่ตรงนี้ สำหรับใครที่ไม่รู้นะ เทคนิคการลงดันนี้นะ ก็เล่าให้ฟัง อันนี้ Shadow Titanium Blade ไม่เอาอ่ะ ขี้เกียจย่อย แต่จริงๆควรย่อยนะ ควรจะเก็บทุกอย่างเราก็ย่อย แล้วเข้าต่อ เข้าต่อ เข้าต่อไปข้างใน จนถึงห้องบอสนะครับ แล้วก็ตีเลย เฮ้ย ของม่วงเว้ย โอเค พอบอสตาย แล้วก็ตีกล่องเสร็จ เข้าสะพานขวาก่อน สะพานขวาเป็นกล่องที่สามนะครับ Shadow Tite Katana แล้วก็ผ่าน ผ่าน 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 ผ่านเลย ผ่านยาวๆ ยาวๆ ยาวๆ นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคลงไวนะ แล้วก็เก็บกล่องให้ครบ ต่อไปกล่องที่สี่ฝั่งนี้ ไทเทเนียมเบส ดี ผมจะ craft base ด้วย เอา base สองรูมาเยอะๆ แล้วก็ตีบอสนะครับ บอสตาย เฮ้ย แอมเขียว แอมเขียว เมื่อกี้ Shadow Tete แอมเขียว แยก ผมย่อยหมด แอมเขียว บอสตายเข้าไปต่อ จริงๆ ไอตัวแดงเนี้ย drop ของดีนะ ผมจะแนะนำว่าให้ตีทีละสองตัวแบบนี้ ไอตัวแดงเนี้ย drop ของดีอยู่ ผมเคยได้แบบว่า อะไรวะจำไม่ได้แล้ว แต่ของดีอ่ะ กับไอตัวแดงเนี่ย แนะนำว่าให้ตี เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นว่ามีของสองรูด้วยมีอะไรด้วย ผมผมจะตีทีละสองตัวแบบเนี้ยสำหรับไอตัวนี้นะ ผมจะยืนอย่างนี้ แล้วก็ตีแบบนี้ มันจะโดนพร้อมกันทีละสองตัวใช่ไหม แต่จริงๆ ใครไม่อยากตีก็ผ่านได้ แต่ผมตี แล้วก็พอถึงห้องวัวตัวแรกนะ หันซ้ายนะครับ กล่องนี้ กล่องที่เท่าไหร่ละห้ายัง แล้วก็ไปต่อ ไอ้ Mirror Gate นี่ มันเป็นอะไรไม่รู้อะผมไม่รู้ว่ามันเข้าไปแล้วมีอะไรผมจำไม่ได้ อันนี้ก็ถ้าใครจะไม่ได้ตีวัวนะ ก็ ผ่านได้ไวๆ ก็คือฆ่าวัวตัวแรก แล้วก็ฆ่าวัวที่มันเป็นหุ่นยนต์ตัวที่สอง หยวนมาช่วยหน่อย เนี่ยเนี่ยฆ่าวัวตัวแรกก็ฆ่าหัววัวยนต์ตัวที่สอง ก็จะไวหน่อย ต้องเสียเวลา ประตูแตก อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้มันเป็นสีชมพู โอ้โห เงิน drop หอกหัก แล้วก็ dash เข้าเลยนะครับ ปึ๊บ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  แล้วก็ก่อนตีก่อนตีแคปซูลหันขวาก่อนกล่องสุดท้าย อควาบวกสอง สองรูด้วย ต้องตีนะกล่องแนะนำให้ตีดวงดีก็ได้ของแพง แล้วก็บอสตีแคปซูลได้เลย คือดันเนี้ยมันจะ drop ของมันจะ drop ของสองครั้ง ครั้งแรกก็จะเป็นเอ่อบอสตายบอสตายบอสตายของตอก drop ครั้งหนึ่งกล่อง drop ก็ drop อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับดันนี้นะ ถ้าเอาของแพงๆแบบที่ไม่เวอร์วังก็นี่แหละคุมไฟบวกแปดที่ผมได้มา เออเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟนี้ก็นั่นแหละผมไม่รู้ราคาไม่แน่ใจแล้วตอนนี้แต่ตอนที่ผม drop มา แปด เอ็ม แต่ผมไม่ได้ขายผมใช้เองดันนี้ข้อดีก็คือ ลงจบได้เพชรรอบละสองเม็ด ได้เพชรรอบละสองเม็ดก็สามารถเอาเพชรไปกดลง dungeon อื่นๆได้อย่างเช่นหนึ่งร้อยห้าใช้ทีละเพชรเองก็คือเหมือนเอาเพชรไปต่อยอดอะลงดันนี้สิบครั้งเพชรครั้งละสองเม็ดได้ยี่สิบเม็ดใช่ไหมก็ไปลงดันหนึ่งร้อยห้าฟรียี่สิบครั้ง มันคือดันต่อยอดแล้วผมแนะนำให้ทุกคนลงทุกวัน เพื่อความร่ำรวย เพราะว่าถ้าดวงดี drop ของแพง ก็เฮ้ยดันนี้จริงๆไฮไลท์ของดันนี้มันคือเข็มขัดเพื่อนๆ แต่ผมยังไม่เคยได้สักเส้นเลย <laughs> ผมคิดว่าไฮไลท์ที่สุดของดันนี้มันคือเข็มขัด เนี่ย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  Belt of Rapid Belt of Vital Belt of Guard นะครับ ตอนนี้ผมยังใส่เข็มขัดกบอยู่เลย เข็มขัดกบตั้งแต่แรกเลยอะดันนี้มี Shadow Taite บวกห้าด้วย เอ่อสำหรับใครที่จะเก็บเซต Shadow Taite บวกห้าที่จะเอาไปยัดตรง Collection นะนะ มาเก็บตรงวัวได้ ผมได้มาหลายชิ้นละ อันนี้เคยได้มอไซค์บู ใช่ใช่เขามีเขามีเสียงล่ำลือว่าดันนี้มีมอไซค์ดันนี้มีมอไซค์จากกล่อง ก็แล้วแหละผมก็เลยแนะนำว่าเอองั้นควรตีทุกกล่อง เผื่อจะได้โชคดีได้มอไซค์ลงวันละสิบทำไมเหรอครับ ลงครั้งหนึ่งได้สองเพชรครับสิบรอบได้ยี่สิบเพชร เอายี่สิบเพชรไปต่อยอดลงดันอื่นได้ตังค์อีกทำอย่างนี้ทุกวันรวยแน่นอน เราลงสักสิบรอบผมว่าบัตรดันมันแค่ใบละสามแสนและอีกอย่างหนึ่งผมอะจะซื้อแค่วันละประมาณ สามสี่ ใบเท่านั้นแหละ เพราะว่าผมปล่อยบอทแล้วผมเป็นสาย craft ใบดันใช้เองเอ่อของ craft ทำใบดัน drop ที่เดียว Mutant Forest มีทุกดัน ตั้งแต่ดันแรกยันดันสุดท้ายในปัจจุบันนี้ บอทที่ Mutant Forest map เดียว มีของ craft ดันทุกทุกอันเลย แต่เพื่อนๆต้องลงทุนสูงครับ เพราะว่าเพื่อนๆต้องทำ craft ของโคอี้การขึ้น craft โคอี้เนี่ย ก็แนะนำให้รีบทำตอนนี้ เพราะว่ามีกิจกรรม support นะครับ ถ้าหมดกิจกรรม support แล้วเนี่ย คุณจะต้องลงทุนอีกเป็นสิบเป็นร้อยล้าน เพื่อที่จะขึ้น craft โคอี้ครับ ตอนนี้เขามีตัว support ให้ เปิดกล่อง support ก็มีโอกาสได้ Material Core ของระดับต่อไป เพื่อที่จะ craft level ขึ้นไปในระดับสูงขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย รีบทำถ้าจะทำรีบทำนี่ผมหมดกับการลงทุน craft ไปเป็นร้อย M แล้ว เพื่อนๆไม่ต้องตกใจกับไอการที่แบบว่าเฮ้ยมีคนมาขาย M ร้อย M M ละห้าบาทหกบาทร้อย M กระจอกครับ ถ้าผมเก็บจริงๆป่านนี้ผมสี่ห้าร้อย M แล้ว แต่ว่าผมลงทุน craft เยอะ ผมเอาเงินไปหมดกับการลงทุน craft แบบแบบเยอะมาก เพราะว่าผมทำทำทั้งสร้อย ผมทำทำทั้ง craft โคอี้ เงินร้อย M นิดเดียวครับ เกมนี้หาไม่ยากแป๊บเดียว เห็นเขาแบบว่าโอ้ยมีตังค์กันร้อย M เกมนี้เขาคุยกันหลักพันล้านครับ หลักร้อยล้านเขาไม่คุยกันถือว่าเฉยๆหลักร้อยล้านอะหาวันเดียวก็ได้แล้วเอาจริงๆร้อยล้าน ก็ประมาณนี้นะครับ เน้นเน้นลงไวๆไว้ก่อน เพราะว่าวันหนึ่งก็ต้องลงสิบรอบ